สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์ส Drei Tage Wunderbar นะครับกับพี่ชื่อพี่ระนะครับ วันนี้พี่จะมาดูแลน้องๆ ตลอดทั้งคอร์สนี้เลยเนาะ คอร์สนี้เนี่ยถูกพี่สร้างขึ้นมา เพราะว่าพี่เห็นว่าแนวข้อสอบเนี่ยของปีที่น้องกำลังจะไปสอบก็คือปีหน้าเนี่ยฮะมันเปลี่ยนแปลงไปเนาะจากที่มันเป็นระบบ TCAS ใช่ไหมฮะแล้วก็ใช้ข้อสอบ GAT PAT ซึ่งข้อสอบ PAT เยอรมันเนี่ยก็จะมีทั้งหมด100ข้อด้วยกัน ปรากฏว่าในปีที่น้องกำลังจะไปสอบเนี่ยมันถูกเปลี่ยนเป็นสิ่งที่เรียกว่า A level ซึ่ง A level เนี่ยข้อสอบ PAT ภาษาเยอรมันข้อสอบภาษาเยอรมันละกันอ่ะมันถูกตัดเหลือแค่50ข้อ ความกังวลของพี่ก็ที่เกิดขึ้นก็คือว่าอ้าวถ้าเกิดสมมติมันตัดเหลือ50ข้ออย่างเงี้ยปกติ100ข้ออ่ะเนื้อหามันก็ยังจะแบบมันก็ออกไม่ครอบคลุมอยู่แล้วถูกต้องไหมพอมันตัดเหลือ50ข้อเนี่ยนั่นหมายความว่าข้อสอบเนี่ยมันอาจจะยากขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าอาจจะต้องยัดทุกอย่างเนี่ยที่เราเรียน3ปีเนี่ยให้มาอยู่ใน50ข้อให้ได้นั่นคือสิ่งที่เรากลัวและส่วนหนึ่งถูกต้องไหมฮะแล้วก็ ปรากฏว่าแล้วก็ข้อสอบเนี่ย มันจะเปลี่ยนแนวไปมากน้อยขนาดไหน ถ้าเกิดสมมติว่าน้องๆคนไหนเนี่ยยังไม่ได้เข้าไปดูในเว็บ MyTCAS เนาะที่เขาจะเอาตัวอย่างข้อสอบเนี่ยมาลงไว้ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่เอาข้อสอบตัวนั้นเนี่ยมาอยู่ในคอร์สตัวนี้ด้วย เราอาจจะดูในเบื้องต้นในวันนี้เนี่ยที่เรามาทำความรู้จักกันตรงนี้เนี่ยพี่จะพาพวกเราเนี่ยไปดูข้อสอบที่มันอยู่ในเว็บ MyTCAS ก่อนว่ามันมีลักษณะการทำยังไงบ้างหน้าตามันเป็นยังไงเนาะเพื่อเป็นการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการให้ตัวเองได้แบบได้ดูว่าแนวข้อสอบเป็นยังไงก่อนที่เราจะไปดูในชุดข้อสอบถัดๆไปในอนาคตเนาะ อย่างที่พี่บอกครับว่าคอร์สนี้เนี่ยมันเป็นคอร์สที่มันเป็นลักษณะของการเก็งข้อสอบเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันถามว่ามันจะเหมือนข้อสอบจริงเป๊ะๆไหมอันเนี้ยพี่ก็ไม่สามารถพูดได้เหมือนกันแต่เอาเป็นว่าการที่น้องเสียเงินมาเรียนคอร์สนี้กับพี่เนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยน้องจะได้ความรู้แน่นอนเนาะเรื่องทั้งเรื่องของลักษณะการทำข้อสอบไวยากรณ์คำศัพท์อะไรต่างๆนะพี่จะพยายามให้น้องเนี่ยในคอร์สนี้อย่างเต็มๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้น้องตั้งใจนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีเอกสารประกอบการเรียนเนาะในกลุ่มน้องไปหาโหลดเอาได้จากตัวที่มันเป็น เอกสารนะครับแล้วก็พี่อยากจะขอความร่วมมือว่า เอกสารที่โหลดไปเนี่ยโอเคน้องจะเอาไปใส่ iPad ของน้องหรือว่าน้องจะไปถ่ายเอกสารอยากจะเขียนด้วยปากกาหรือกระดาษอะไรเงี้ยพี่ไม่ว่าเลยแต่ว่าไม่อยากให้ทำซ้ำเนาะไม่อยากให้แบ่งปันกับเพื่อนคนอื่นนะครับเพราะว่า ไม่อยากให้โดนเอาเปรียบละกันเพราะว่าเราเป็นคนเสียเงินมาเรียนถูกต้องไหมเราก็ ถ้าเกิดจะให้เพื่อนอยากเรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เพื่อนมา สมัครเรียนด้วยดีกว่าเนาะ 1,500 บาทเนี่ยราคาไม่ได้แพงมากนะครับแล้วก็วิดีโอพี่ขอร้องว่าอย่าดาวน์โหลดแล้วก็เอาไปทำซ้ำเอาไปลงในช่องทางอื่นเพราะว่ามันจะเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์เนาะก็ขอความร่วมมือตรงนี้ด้วยละกันถ้ามีข้อสงสัยอะไรใดๆก็แล้วแต่นะครับน้องสามารถที่จะโพสต์ลงในกลุ่ม Facebook อันเนี้ยได้เลยแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่ามันมีประเด็นหรือว่ามันมีไวยากรณ์บางเรื่องที่เฮ้ยหลายๆคนเนี่ยมันมีปัญหาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยพี่อาจจะเปิด session เป็นแบบว่าเป็น เป็นไลฟ์สดแล้วก็มาตอบคำถามน้องๆก็ได้เนาะเพราะว่าพี่ก็อยากจะช่วยให้น้องๆเนี่ยพร้อมมากที่สุดในการไปทำข้อสอบ A-level ในอนาคตเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอความร่วมมือละกันตรงนี้นะครับมีคำถามอะไรปรึกษามีสงสัยอะไรปรึกษาพี่ได้ตลอดเวลาเลยเนาะถ้าเกิดพี่ไม่นอนพี่ก็จะตอบให้นะครับอ่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะคอร์สนี้เนี่ยเราจะทำข้อสอบกันทั้งหมดเนี่ยทั้งหมด 3 ชุดด้วยกัน ก็จะเป็นชุดละ 50 ข้อนะครับ ก็อ่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มทำกันวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงโครงสร้างข้อสอบที่เราไปเจอในเว็บ MyTCAS กันก่อน แล้วก็เป็นคอมเมนต์ของพี่ว่าพี่มีความรู้สึกยังไงกับข้อสอบชุดนี้บ้างข้อสอบชุดที่มันลงในเว็บ MyTCAS บ้างนะครับอ่ะไปดูเลย อ่ะอันนี้จะเป็นไฟล์หนังสือเนาะน้องก็ไปหาโหลดเอาได้เลยจากในกลุ่มนะครับเก็งข้อสอบ A Level 84 เจอเนาะภาษาเยอรมัน Drei Tage Wunder wahr นะ Drei Tage Wunder wahr ก็คืออีก 3 วันเนี่ยความปรารถนาของน้องเนี่ยก็จะเป็นจริง Wunder wahr ไง Wunder wird wahr เนาะก็คือมันจะกลายเป็นความจริงขึ้นมานั่นเองนะฮะ จริงๆ ส่วนหนึ่งก็คือน้องก็ต้องพยายามด้วย และพี่ก็จะพยายามช่วยน้องอีกทางหนึ่งเหมือนกันเนาะโอเค มาเพื่อต่อเลย โครงสร้างข้อสอบแล้วก็ตัวอย่างข้อสอบ A-level นะฮะ โครงสร้างข้อสอบเนี่ยมันเป็นข้อสอบประเภทปรนัย4ตัวเลือกเนาะปรนัย4ตัวเลือกจำนวนข้อสอบมีทั้งหมด 50 ข้อด้วยกัน คะแนนเต็ม 100 คะแนน ระยะเวลาที่จะสอบ 90 นาทีเนาะ วัดความสามารถก็คือวัดสิ่งที่เรียกว่าเป็นความสามารถในการเขียนหรือว่า Schreibkompetenz คือ ไอ้ตรงนี้เนี่ยในเว็บไซต์เนี่ยเขาบอกว่าวัดความสามารถในการเขียน พี่ก็เลยตีความว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ยพี่เดาเลยนะ ว่ามันจะต้องเป็นเรื่องของ Grammatik หรือว่าไวยากรณ์แน่นอนเนาะวัดความสามารถในการเขียนน่ะมันจะวัดอะไรได้ ให้น้องเขียนเรียงความมันก็ไม่ได้อีกเพราะว่าคนตรวจก็คงขี้เกียจตรวจนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ว่าวัด Grammatik เนี่ยหรือว่า grammar เนี่ยมันก็ง่ายที่สุดแล้วเนาะ การใช้คำศัพท์หรือว่าการใช้สำนวนภาษาเยอรมันในสถานการณ์ชีวิตประจำวันเนาะ Ausdrücke und Wendungen in verschiedenen Situationen und Kontexten im Alltag เนาะก็แน่นอนแหละวัดคำศัพท์ใช่ไหม Wortschatz Vokabel เนาะแล้วก็วัดสำนวนภาษาเยอรมันที่ใช้ในชีวิตประจำวันข้อสอบ part นี้เนี่ยมั่นใจเลยว่ามันเป็นข้อสอบ part บทสนทนานะฮะ การอ่านตัวบทภาษาเยอรมันหรือว่า Lesen ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย Lesen เราแยกออกเป็น 2 ประเภทด้วยซ้ำก็คือเป็น Lesetext เนาะ Lesetext กับอีกอันหนึงก็คือจะเป็น Lückentest Lückentest เนี่ยลักษณะของข้อสอบก็คือมันจะเป็น text มาให้เราแล้วก็เว้นช่องว่างไว้ให้หนูเติมศัพท์ที่ถูกต้องลงไป อาจจะรวมกันใน part ของการอ่านก็ได้เหมือนกันนะฮะทีนี้เนี่ยปกติแล้วว่าแค่แบบ100ข้อ50 ข้อใช้เวลา 1 ชั่วโมงครึ่งเนี่ยถือว่าค่อนข้างน้อยนะสำหรับคนที่ไม่ได้มีประสบการณ์ในการทำข้อสอบมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่แนะนำอย่างนี้ว่าหลังจากที่เรียนจบกับพี่ไปแล้วอะฮะเนาะพยายามไปหาข้อสอบเก่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะมี100ข้อ50ข้อ80ข้ออะไรก็แล้วแต่หนูพยายามหัดทำไปเลยนะทำไปทำซ้ำๆทำบ่อยๆทำให้เราจนกระทั่งว่าเรารู้สึกว่าเราไม่กลัวข้อสอบวิชาภาษาเยอรมันอะนึกออกไหมแปลออกแปลไม่ออกอะไรก็ได้เปิดแปลมาก็เปิดหนังสือเปิดดิกอะไรไปละกันนะครับมันจะได้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรซึมซับเนาะเพราะว่าสุดท้ายแล้วว่าต่อให้เรา อ่านต่อให้เราจำกฎ ทุกอย่างได้จำศัพท์ทุกอย่างได้แต่น้องไม่ฝึกทำเลยอ่ะมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเหมือนเราเรียนว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเราก็เรียน just เรียนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่เคยออกไปว่ายจริงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ว่ายไม่ได้อยู่ดีป่ะเนาะเราเรียนแต่ภาคทฤษฎีอย่างเดียวเราต้องกางแขนเท่านี้ต้องกระโจนลงไปในน้ำเป็นท่านี้มุมองศานี้เราเรียนมาแค่นั้นนะแต่ถ้าเกิดเราไม่ลงไปว่ายจริงๆอ่ะเราก็ทำไม่ได้อยู่ดีนี่ก็เป็นสิ่งที่พี่จะ อยากจะฝากเอาไว้เนาะทำโจทย์เยอะๆนะครับอ่านเนื้อหาเสร็จแล้วทำโจทย์ให้มันเยอะๆด้วยเนาะ คราวนี้ความสามารถในการเขียนพี่เลยคิดว่าความสามารถในการเขียนตัวนี้เนี่ยมันน่าจะแบ่งออกเป็น3ชุดอย่างนี้ก็คือว่ามันก็จะเป็นส่วนที่มันเป็นส่วนที่เรียกว่า Nomen Verbverbindungen เนาะ <laughs> Nomen Verbverbindungen คืออะไรคือเป็นลักษณะของคำนามกับคำกริยาที่ใช้คู่กันจนเหมือนกันมันกลายเป็นสำนวนไปแล้วอะเช่นคำว่า Auto fahren อะไรอย่างเงี้ยAuto fahren ก็คืออะไรขับรถ Auto เราใช้กับกริยา fahren เสมอแล้วสกีล่ะ Ski อันนี้อ่านว่า Ski นะไม่ใช่สกีนะ Ski ใช้กับ verb fahren เสมออะไรอย่างเงี้ย เนาะแล้วถามว่าทำไม Ski ถึงใช้กับ fahren ใช่ไหมก็แบบว่าก็มาใช้คู่กันยังไงล่ะเนี่ยแหละลักษณะอย่างเงี้ยมันคือ Nomen กับ Verbverbindungen มีอะไรอีกอะ Sport ไหม Sport ใช้กับกริยาได้2ตัวนะ Sport machen ใช่ไหม Sport machen กับ Sport อะไร Sport treiben อย่างเงี้ย Sport machen Sport treiben ใช้กับคำอื่นก็จะผิดอะไรอย่างเงี้ยนี่คือลักษณะของ Nomen Verbverbindungen สำนวนที่มีความหมายเฉพาะหรือ idiomatische Ausdrücke เนาะอันนี้เนี่ยมันก็จะมีความยากขึ้นมาอีกหนึ่งระดับพี่ยกตัวอย่างสักอันหนึ่งละกันสมมติพี่มีคำว่า am Ball อย่างเงี้ย am Ball bleiben นะ พี่มั่นใจว่าน้องทุกคนรู้จักคำว่า Ball ซึ่งก็คือฟุตก็คือบอลถูกต้องไหม bleiben ก็คืออยู่หรือว่ายังคงอยู่อย่างนั้นถามว่า am Ball bleiben เนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่า weitermachen แปลว่าทำต่อไป นะทำต่อไปอย่างไม่ย่อท้ออะไรอย่างเงี้ยทำต่อไป am Ball bleiben นะ ก็ลักษณะเป็นเนี่ยเป็นลักษณะของ idiomatische Ausdrücke ก็คือเราแปลตามศัพท์เนี่ยไม่ได้เราต้องรู้ความหมายของมันว่ามันหมายความว่ายังไงนึกออกไหม ไวยากรณ์ระดับคำแล้วก็ประโยคเอาไวยากรณ์เนี่ยมันก็อย่างที่แน่นอนอยู่แล้วระดับคำอาจจะเป็นเรื่องของการผัน adjective บ้างอาจจะเป็นการผันคำกริยาผันคำนำหน้านามต่างๆอะไรพวกนี้ฮะหรือว่าเป็นระดับประโยคเช่นอาจจะเป็นแบบว่าประโยค Nebensatz Hauptsatz อะไรพวกนี้น้องรู้ไหม Infinitivsatz เราเรียนมาแล้วหรือยังโครงสร้างประโยคแบบKonjunktiv zwei แบบอดีตกาลเป็นยังไงอะไรพวกนี้เนี่ยน้องจะต้องรู้ตรงนี้ด้วยเนาะ part ไวยากรณ์เนี่ยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นข้อสอบชุดเก่าเนี่ยก็จะมี20ข้อ part นี้เนี่ยพี่ก็เลยคิดว่า20ข้อเนี่ยก็น่าจะหนีไม่พ้นเหมือนกันเนาะ เผลอๆเนี่ยพี่มองว่าอาจจะมีส่วนของคำศัพท์เนี่ยมาออกใน part นี้ด้วยอาจจะเป็นสักอันนี้เดานะอันนี้พี่เดาไว้ก่อนเนาะน่าจะเป็นสักไวยากรณ์สัก15ข้อหรือว่าศัพท์สัก5ข้อหรืออาจจะเป็นไวยากรณ์10ศัพท์10อะไรอย่างงี้ก็ได้นะการใช้คำศัพท์และสำนวนภาษาเยอรมันในชีวิตประจำวันทั้งหมด15ข้อ15ข้อเนี่ยพี่มองอย่างนี้ว่ามันน่าจะเป็นแบบบทสนทนา15ข้อไปเลยก็คือบทสนทนา3บทสนทนานึกออกไหมแล้วก็จะมีส่วนแล้วก็แต่ละบทสนทนาเนี่ยก็จะมีคำถามทั้งหมด5ข้อด้วยกัน นะอันนี้ก็จะเป็น part ของบทสนทนาหรืออาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าเป็นข้อสอบศัพท์5ข้อก็ได้แล้วก็เป็นข้อสอบบทสนทนาเนี่ยอีก10ข้อก็ได้เหมือนกันเนาะเนื่องจากว่ามันเป็นครั้งแรกของทั้งเราแล้วก็ของทั้งพี่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อยู่ในการคาดเดาแต่ว่าเป็นการคาดเดาที่เรา based on จากข้อสอบเก่าก่อนหน้านี้โอเคไหม การอ่านตัวบทภาษาเยอรมันหรือว่า Lesetext 15 ข้อเนี่ยพี่กำลังเดาอยู่ว่าอาจจะเป็นอย่างที่พี่บอกไปฮะว่าอาจจะเป็นส่วนผสมกันระหว่าง Lückentest กับLückentexte กับตัวLesetext ก็ได้เนาะหรือไอข้อสอบการอ่านเนี่ยมันก็มีได้หลากหลายรูปแบบถูกต้องไหมถ้าเกิดรูปแบบที่มันเป็นแบบ แบบธรรมดาที่สุดเลยก็คือจะเป็น text ให้แล้วก็จะมีคำถามให้ตอบให้เลือกตอบ1 2 3 4อะไรพวกนี้หลังๆมาข้อสอบเนี่ยแนวโน้มข้อสอบก็จะเป็นแบบถูกผิดมากขึ้นเป็นการอ่านโฆษณาหรือว่าเป็นการเอาคำตอบในแต่ละ choice เนี่ยเข้าไปใส่ใน text ให้ถูกต้องซึ่งข้อสอบแบบนั้นเนี่ยค่อนข้างยากนะว่ากันตามตรงเลยว่ายากมากๆพี่ถึงจะบอกว่ามันเราต้องรู้ศัพท์เยอะด้วยแล้วก็เราต้องอ่านรู้เรื่องเราต้องรู้โครงสร้างประโยคดีประมาณหนึ่งที่เราจะสามารถอ่าน text ได้เข้าใจด้วยนะส่วน ถามว่าระดับความรู้ของข้อสอบเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณไหนถูกต้องไหมระดับความรู้ของข้อสอบอะฮะ จากที่ ถามน้องรุ่นน้องหรือเพื่อนๆที่แบบสอนภาษาเยอรมันอยู่ที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าหลักสูตรของกระทรวงเนี่ยจะให้อยู่ที่ A2 ถูกต้องไหมแต่ว่า โอเคปีที่แล้วฮะข้อสอบก็อยู่ที่ A2 จริงๆก็ไม่ได้เถียงอะไรเนาะแต่ว่ามันมีบางโรงเรียนบางที่เนี่ยสอนถึง B1 ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อสอบพี่ว่าระดับของมันเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ประมาณ A2 ถึง B1 เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าหนูมีความรู้ถึง B1 เนี่ยหนูพี่ค่อนข้างมั่นใจว่าหนูสามารถทำข้อสอบได้อยู่แล้วล่ะ นะ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าจำนวนข้อเนี่ยที่มันน้อยลงเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าข้อสอบแต่ละข้อเนี่ยอาจจะมีความ intense หรือว่าความยากเนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นก็ได้นะนี่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่อยากจะให้ Hinweis แก่น้องๆว่ามันเป็นในลักษณะนี้อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะฮะแต่อาจจะถูกต้องหรืออาจจะไม่ถูกต้องก็ได้นะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเนื้อหาเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอนเนื้อหาก็อยู่แค่นี้แหละก็คือ A1 ถึง B1 เนาะ A1 ถึง B1 เต็มที่ก็ B1 อ่ะไม่มีทางไป B2 อยู่แล้วล่ะ B2 ก็ตายกันพอดีเนาะไม่ต้องสอบกันแล้วนะโอเค ทีนี้นี่จะเป็นoverview เนาะหรือว่าเป็น Überblick ของข้อสอบที่ทาง MyTCAS เนี่ยเขาลงเอาไว้แล้วก็บวกกับเป็นคอมเมนต์ของพี่ด้วยว่าพี่คิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้นะครับโอเคไหม อ่ะทีนี้เนี่ยเรามาดูตัวอย่างข้อสอบในเว็บ MyTCAS กันเลยดีกว่าเนาะตัวอย่างข้อสอบในเว็บ MyTCAS เนาะในส่วนของ Schreibkompetenz ก่อน Schreibkompetenz ข้อสอบอันนี้เนี่ยดูก็รู้เลยว่าเป็นข้อสอบไวยากรณ์ถูกต้องไหมอ่ะ Meine Freundin hat sich für das Architektstudium entschieden เนาะ entschieden หรือว่า entscheiden เนาะ sich entscheiden ฮะ sich entscheiden sich entscheiden เนี่ยเป็น verb เนาะแปลว่าตัดสินใจถูกต้องไหมคราวนี้เนี่ยมันสามารถตามด้วย prepositionen เนี่ยได้ 3 ตัวเลยก็คือใช้กับ über ก็ได้ ใช้กับ für ก็ได้ ใช้กับ gegen ก็ได้เหมือนกันนะตัดสินใจในเรื่องของอะไรใช่ไหมตัดสินใจให้สำหรับอะไรแล้วก็ตัดสินใจที่จะไม่เอาอะไรนะ über เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าแปลเป็นภาษาอังกฤษอะมันคือ decide on นะก็คือเหมือนกับคำว่า on อะไรเงี้ยภาษาอังกฤษ für ก็คือ for เนาะส่วน gegen ก็คือ against นะเราตัดสินใจเพื่อที่จะอะไร เราตัดสินใจสำหรับเรื่องนั้น เราตัดสินใจในเรื่องนั้น หรือว่าเราตัดสินใจเพื่อที่จะต่อต้านเรื่องนั้นนึกออกไหมมันก็มีได้ 3 ความหมายเนาะทีนี้หลัง über ให้ตามด้วย accusative เสมอเนาะหลัง für เนี่ยให้ตามด้วย accusative เหมือนกัน แล้วก็หลัง gegen เนี่ยก็ให้ตามด้วย accusative นะ prepositionen für กับ gegen เนี่ยตามด้วย accusative เนาะส่วน über เนี่ยมันเป็น Wechselpräpositionen แต่ว่า über ที่อยู่คู่กับ sich entscheiden sich entscheiden เนี่ยเรียกร้อง über มา หลัง über จะตามด้วยกรรม accusative เสมอ ซึ่งเดี๋ยวเรื่องนี้เนี่ยพี่จะอธิบายต่อไปในอนาคตละกันเนาะเพราะว่าก็มีน้องบางคนเนี่ยสงสัยว่า อ้าว หนูก็เรียนมานี่ครับพี่ว่าWechselpräpositionen น่ะมันต้องดูที่กริยาว่ากริยาเคลื่อนที่หรือเปล่า ถ้ากริยาเคลื่อนที่ใช้ accusative กริยาไม่เคลื่อนที่ใช้กรรม dative แต่นี่ entscheiden ไม่เคลื่อนที่ต้องเป็น dative หรือเปล่าคะไม่ใช่นะอันนั้นเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเนาะเป็นเรื่องของการใช้ lokale Präpositionen แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของ Verben mit Präpositionen ก็คือเป็นกริยาที่เรียกร้อง prepo ตามหลัง มันต้องจำเป็นเซตของมันโอเคไหมภาษาเยอรมันเนี่ยถ้าเกิดน้องเรียนมาสักพักนึงเนี่ยน้องจะเริ่มรู้เลยว่ามันต้องจำเป็นเซตอะมันจำแบบคำเดียวแล้วใช้ต่อไปไม่ได้นึกออกไหมมันมี sich ความหมายก็อย่างหนึ่งมันไม่มี sich ความหมายอย่างหนึ่งอะไรประมาณอย่างเงี้ยฮะเนาะแม้กระทั่งว่าเปลี่ยนตัว prefix ข้างหน้า ความหมายก็เปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ถึงได้บอกว่าคนเรียนภาษาเยอรมันนะฮะมันเขาจะต้องแบบว่าค่อนข้างละเอียดประมาณหนึ่งนะแต่ในความละเอียดโอเคในความยากตรงเนี้ยถ้าเกิดเรามองว่ามันเป็นความสนุกได้อะมันก็happy ไงนะพี่ก็หวังว่าน้องๆอาจจะ happy เหมือนที่พี่เรียนหรือว่าพี่สอนเยอรมันมาแล้วกันเนาะนะโอเค Meine Freundin hat sich für das Architektstudium entschieden เนาะเพื่อนผู้หญิงของฉันเนี่ยตัดสินใจที่จะไปเรียนสถาปัตย์เขาเรียกว่าอะไรสถาปัตย์ใช่ไหมไปเรียนสถาปัตย์นะทีนี้เนี่ยข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 เนี่ยคิดว่าข้อไหนเนี่ยควรจะเลือกตอบในข้อนี้ได้ดีที่สุดนะ Meine Freundin denn ข้อ1ฮะ denn sie haben schon als Kind gern gebaut เพราะว่า denn เนี่ยแปลว่าเพราะว่า sie เนี่ยเพราะว่าหล่อนเนี่ยชอบสร้างอะไรต่างๆเนี่ยตั้งแต่เด็กแล้วนะ als Kind gern gebaut baut เนี่ยมันมาจาก verb bauen ที่แปลว่าสร้างเนาะ อ่ะข้อที่2ฮะ Weil sie bei der Arbeit kreativ sein kann เพราะว่าหล่อนเนี่ยสามารถแบบว่ามีความคิดสร้างสรรค์ใช่ไหม kreativ มีความคิดสร้างสรรค์ หล่อนสามารถมีความคิดสร้างสรรค์ได้ในงานของหล่อนเนาะ bei der Arbeit ข้อ 3 wenn sie viel Geld verdienen können เมื่อหล่อนเนี่ยเมื่อหล่อนหรือว่าถ้าหล่อนเนี่ยสามารถทำงานแล้วก็ได้เงินเยอะนะหรือว่าข้อที่4ฮะ dass sie lange überlegt hat ว่าเนาะ dass เนี่ยแปลว่าหล่อนเนี่ยได้คิดครุ่นคิดเนาะ überlegen เนี่ยแปลว่าครุ่นคิดเนาะ เนาะครุ่นคิดถึงเรื่องนั้นเนี่ยมาเป็นเวลาหนึ่งแล้ว นะ อ่ะข้อนี้เนี่ยเราควรจะตอบข้อไหนดี ถ้าข้อนี้ฮะดูจากความหมายแล้วเนี่ยมันต้องมีการบอกเหตุผลถูกต้องไหมเพราะว่าอะไรทำไมถึงอยากเรียนอันนี้ใช่ไหมก็ต้องเลือกเป็นข้อไหนฮะ Sie haben schon เหรอ Sie haben schon ถูกไหมอะ haben เป็น haben ได้ยังไง Sie haben ตัวนี้เนี่ยมันเป็นพหูพจน์ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย sie ตัวนี้มันแทน Freundin ข้อนี้ตอบข้อ2ฮะ Weil sie bei der Arbeit kreativ sein kann เพราะว่าเธอเนี่ยจะได้สามารถมีความคิดสร้างสรรค์เนาะในงานของเธอเนี่ยได้นะฮะ อ่ะข้อแรกเนี่ยผ่านกันไปแล้วเป็นไงกันบ้างเนาะคือมันดูเหมือนจะตอบได้ทั้งข้อ 1 แล้วก็ข้อ 2 ถูกต้องไหมอันเนี้ยแต่ว่าที่มันข้อ 1 มันผิดน่าเกลียดเลยก็คือว่า sie ตัวนี้มันแทนคำว่า Freundin ซึ่งเป็น Freundin เนี่ยเป็นเอกพจน์ถูกต้องไหม haben มันต้องไม่ใช่ haben ตรงเนี้ยมันควรจะเป็น hat นะแต่ว่าโอเคได้ในเมื่อมันออกมาแบบนี้เนี่ยก็เหมือนกับเป็นการวัดว่าเฮ้ยเรารู้หรือเปล่าว่า sie ตัวนี้เนี่ยแทน Freundin ข้างบนแล้ว haben น่ะมันไม่ควรจะผันเป็น haben ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยยังไงซะก็ตอบข้อ 2 เนาะ อ่ะคราวนี้ดูอันที่2ครับตัวอย่างข้อสอบแบบ Ausdrücke und Wendungen in verschiedenen Situationen und Kontexten im Alltag เนาะ Hallo, ich bin Mika von Radio Bremen เนาะ und mache eine Umfrage zum Thema Sport นะสวัสดีฉันชื่อมิก้ามาจาก วิทยุเบรเมนนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยฉันกำลังทำ Umfrage Umfrage คือแบบสอบถาม นะกำลังทำแบบสอบถามในหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับ Sport เนาะ Sport Ja klar อ๋อได้เลยบทสนทนาอันไหนเนี่ยที่มันเข้ากับในข้อนี้มากที่สุด Kann ich dir ein paar Fragen stellen ขอฉันเนี่ยตั้งคำถามกับเธอเนี่ยสัก 2-3 คำถามได้ไหม อันนี้น่าสนใจฮะคำว่า Fragen stellen เนาะ Frage นะฮะ Frage stellen แปลว่าตั้งคำถาม นะตั้งคำถามสิ่งนี้เนี่ยมันเรียกว่า Funktion Verb Gefüge นะแต่ว่าถ้าเกิดน้องไม่รู้จักไม่เป็นไรนี้เอาไว้เล่น B2 แล้วกันเนาะก็คือมันเป็นลักษณะของมันมีคำนามหนึ่งคำแล้วก็คำกริยาหนึ่งคำเนี่ยอยู่คู่กันแล้วก็เกิดเป็นความหมายที่มันดูเป็นทางการขึ้นมาเนาะ Fragen stellen ก็คือเป็นการตั้งคำถาม มันสามารถใช้คำว่า Fragen เฉยๆก็ได้ แต่ว่า Fragen มันก็ดูแบบ มันดูแบบธรรมดาเกินไปอะไรอย่างเงี้ยคำว่าใช้คำว่า Fragen stellen แทนละกันแปลว่าตั้งคำถามไปเลย ดูแบบไฮโซมากกว่าการใช้คำว่า Fragen ปกติอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะทีนี้ข้อ2ฮะ Kannst du mir etwas empfehlen เธอช่วยแนะนำอะไรฉันเนี่ยสักอย่างได้ไหมสักหน่อยได้ไหม etwas คือ something นะ ช่วยแนะนำอะไรฉันสักหน่อยได้ไหมสักอย่างได้ไหม Kannst du ein Interview mit mir machen เธอเนี่ยช่วยสัมภาษณ์ฉันหรือว่าช่วย ทำการสัมภาษณ์เนี่ยกับฉันหน่อยได้ไหมตกลงใครขอให้ใครสัมภาษณ์กันแน่วะนึกออกไหมหรือว่า Kann ich dich um etwas bitten ขอให้ฉันเนี่ยได้ขอร้องเธอเนี่ยสักในเรื่องอะไรบางอย่างหน่อยได้ไหม มันก็จะดูแบบว่าโหโอ้ฉันต้องแบบ Kann ich dich um etwas bitten แล้วมัน um อะไรล่ะ ถูกต้องไหมฮะเขาจริงๆแล้วเขาก็บอกมาตั้งแต่แรกเลยนะว่ามีแบบสอบถาม มันจะไปถามแบบ um etwas ทำไมนึกออกไหมฮะ ข้อนี้เนี่ยถ้าเอาให้ถูกต้องจริงๆตามบริบทอ่ะพี่เลือกตอบข้อ1เนาะ Kann ich dir ein paar Fragen stellen ขอฉันถามคำถามคุณเนี่ยสักหน่อยได้ไหมเพราะ um Fragen แปลว่าแบบสอบถามถูกต้องไหมเออมันก็น่าจะเป็นสิ่งที่เข้า กับบริบทเนี่ยมากที่สุดแล้วข้ออื่นเนี่ยก็ดูแบบอีหยังวะ ถูกต้องไหม อ่ะ ต่อมา อันนี้เป็นข้อสอบ Lesetext แหละเนาะ Lesetext เนี่ยเป็นยังไงบ้างอ่ะก่อนที่ปกติแล้วอะฮะเวลาที่พี่ทำข้อสอบการอ่านนะพี่จะชอบอ่าน choice ก่อน เพราะว่าการอ่าน choice ก่อนเนี่ยเนื่องจากว่า choice มันสั้นกว่าตัว text ถูกต้องไหมเราอ่าน choice เสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้มีไอเดียในหัวว่าอ๋อเรื่องที่ฉันกำลังจะอ่านต่อไปนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรถูกต้องไหมฮะมันจะได้แบบเป็นการถ้าเกิดสมมติว่าเราเกิดอ่าน text แล้วเราแบบเฮ้ยอันนี้เนี่ยเหมือนกับมันมี choice อยู่ข้อหนึ่งนะเราอาจจะสามารถตอบคำถามเนี่ยในข้อข้อนั้นได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่แนะนำเนาะ ausdrücklich เลยก็คือว่าให้น้องเนี่ยอ่านตัวโจทย์ก่อนเนาะแล้วค่อยไปอ่านในตัว text อีกทีนึงเนาะ อ่ะ Welche Erklärung Erklärung แปลว่าคำอธิบาย คำอธิบายไหน passt nicht zu belastenden Namen ไม่เหมาะสมหรือว่าคำอธิบายไหนเนี่ยไม่เหมาะ กับคำว่าไม่ใช่ความอย่างนี้ก่อนไม่ใช่ความหมายของคำว่า belastenden Namen เนาะไม่รู้ belastenden เนี่ย Namen มันคืออะไร เรามาดู choice ก่อน Namen die man schwer aussprechen kann เนาะเป็นชื่อที่เราเนี่ยออกเสียงได้ยาก aussprechen ก็คือออกเสียง นะในที่นี้แปลว่าออกเสียงเนาะ Namen ข้อ2ฮะ Namen die aus religiösen เนาะ religiösen Gründen tabu sind tabu ก็คือข้อห้ามเนาะเป็นชื่อที่ทำไมฮะเป็นชื่อที่เป็นข้อห้ามเนาะเนื่องจากอะไร aus ตัวนี้มันแปลว่าเนื่องจาก นะเนื่องจากอะไรฮะเนื่องจากเหตุผลทางศาสนา เนาะ Gründen religiösen Gründen ก็คือเป็นเหตุผลทางศาสนานั่นเองนะครับข้อที่3 Namen die das Kind lächerlich machen เนาะ Namen die das Kind lächerlich machen lächerlich machen เนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าทำให้เป็นตัวตลก เนาะทำให้ตลกนั่นเอง ทำให้ตลก หรือว่าเป็นการลบหลู่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เนาะ Namen ข้อ4ฮะ Namen die eine negative Bedeutung haben เป็นชื่อที่มีความหมายในทางลบ Bedeutung ตัวนี้แปลว่าความหมาย นะมีความหมายในทางลบอ่ะทีนี้เนี่ยเราก็มาดูเทคกันซิว่ามันควรจะต้องตอบข้อไหนเนาะ ein Gesetz Gesetz แปลว่ากฎหมาย นะกฎหมาย gegen นะกฎหมายที่ต่อต้านเรื่องอะไร komische Vornamen gibt es in Deutschland nicht กฎหมายที่ต่อต้านในเรื่องของการใช้ชื่อต้นใช่ไหม Vorname ก็คือชื่อต้นเนาะชื่อต้นใช่ไหมถ้าเกิดเป็นนามสกุลเนี่ยมันจะเป็นคำว่าอะไร Nachname นะ Nachname แปลว่านามสกุล อ่ะ นะ gibt es in Deutschland nicht ก็คือกฎหมายในเรื่องที่ในกฎหมายที่ต่อต้านในเรื่องของการใช้ชื่อต้นตลกตลกเนี่ยมันไม่มีหรอกนะในประเทศเยอรมัน gibt es in Deutschland nicht เนาะ aber แต่ว่าอะไรแต่ว่า es gibt ein paar Regeln แต่ว่ามันก็มีกฎอยู่ 2-3 ข้อเหมือนกัน กฎข้อนั้นคืออะไร ข้อที่1ฮะ Ein Vorname sollte möglichst eindeutig als Vorname zu erkennen sein เขาบอกว่าชื่อต้นเนี่ยมันจะต้องมีความหมายสื่อถึงชื่อต้นเท่านั้นจริงๆนะ นึกออกไหม eindeutig ตัวนี้มันก็คือเคลียร์แน่นึกออกไหมต้องชัดเจนเนาะต้องชัดเจนแบบmöglich เลยชัดเจนให้มากที่สุดเลย ว่าชื่อนี้เนี่ยมันเป็นได้แค่ชื่อเท่านั้นมันเป็นนามสกุลไม่ได้ นึกออกไหมตัวอย่างเช่นคำว่า Müller oder Schröder เนี่ย gehen also nicht เพราะว่าอะไร Müller กับ Schröder เนี่ยมันเป็นนามสกุลของคนเยอรมันส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอชื่อ Müller กับชื่อ Schröder เนี่ยไม่สามารถใช้เป็นชื่อต้นได้โอเคไหมอันนี้คือชัดเจนนะ Auch belastende Namen อันนี้แหละคือปัญหาของเรา belastende Namen belastende Namen คืออะไร wie Christus Christus เนี่ยมันออกไปทางแนวศาสนาหน่อยไหมเพราะว่าแบบเป็นพระเยซูคริสต์อะไรเงี้ยสมมติเนาะซาตานซาตานก็ออกเป็นชื่อแบบ ศาสนาด้วย ความหมายมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือเปล่า เออ oder auch McDonald นะหรือว่าเป็นชื่อ McDonald อย่างนี้เนี่ยมันจะหิวเบอร์เกอร์อะไรขนาดนั้นถูกต้องไหมมันก็เป็นชื่อที่แบบตลกตลกอย่างเงี้ยเนาะมันควรไหมนะ werden in Deutschland nicht zugelassen zugelassen ตัวนี้แปลว่าอนุญาตเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือเป็นชื่อที่ nicht zugelassen ก็คือเป็นชื่อที่อะไรฮะเป็นชื่อที่ไม่ได้รับอนุญาตนั่นเอง เพราะฉะนั้นอ่ะคริสตุสชื่อทางศาสนาคริสต์แน่นอนซาตานโอ้โหผีห่าซาตานเป็นความหมายที่ไม่ค่อยดีใช่ไหมอันนี้อ่ะถูกและ1ความหมายไม่ดี2แมคโดนัลล์เป็นชื่อที่แบบตลกถูกต้องไหมอันนี้ข้อ 3 ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยข้อนี้อะไรที่ไม่เหมาะไม่ควรจะเป็นอะไรคำอธิบายไหนไม่ควรจะเป็นคำอธิบายของ belastenden Namen ก็คือข้อที่ 1 Namen die man schwer aussprechen kann นึกออกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็นี่จะเป็นตัวอย่างข้อสอบที่อยู่ในเว็บของ MyTCAS เนาะถ้าเกิดสมมติว่ามันก็จะเป็นประมาณนี้ฮะพี่มีความรู้สึกว่าข้อสอบเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ยากมาก อาจจะมีงงๆบ้างอย่างเช่นข้อสอบไวยากรณ์แต่ข้อสอบไวยากรณ์อ่ะน้องเชื่อพี่นะมีปัญหาทุกปี ข้อสอบไวยากรณ์เป็นข้อสอบที่มีปัญหาทุกปี เพราะว่ามันจะมีเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ มันเนื่องจากว่าภาษามันยังไม่ตายเนาะมันก็จะมีการถกเถียง มันจะมีข้อถกเถียงข้อโต้แย้งอะไรบางอย่างในเกี่ยวกับไวยากรณ์ภาษาเยอรมันอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีบางปีเหมือนกันที่คนออกข้อสอบอะฮะเอาจุดที่มันเป็นข้อที่เขากำลังถกเถียงอยู่อะมาทำเป็น choice อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง พี่ในฐานะที่พี่ก็สอนมาเกือบจะ10 ปีแล้วเนี่ยมันก็ยากเหมือนกัน เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะต่อให้เรารู้ว่าอะไรถูกอะแต่ถ้าเกิดสมมติเราตอบไม่ถูกใจคนออกข้อสอบอะเราก็ผิดอยู่ดีนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติเจอข้อที่มันแบบว่าเฮ้ยมันมีโอกาสถูกได้2ข้ออะไรอย่างงี้เนี่ย ก็เดาเอาละกันนะว่ามันควรจะเป็นข้อไหนโอเคไหม นี่ก็เป็นตัวอย่างข้อสอบของ MyTCAS ที่ข้อสอบที่อยู่ในเว็บ MyTCAS เนาะเดี๋ยวคราวหน้าหรือว่าวิดีโอหน้าครับเราจะเริ่มต้นดูข้อสอบชุดเก็งข้อสอบชุดที่ 1 กันแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่พี่จะขอร้องน้องๆเลยก็คือว่าพี่อยากให้น้องๆไปทำข้อสอบมาก่อน นะน้องหาเวลาว่างสักวันหนึ่งของน้องเนี่ยจับเวลาเลยนะจับเวลาไปเลยแล้วก็1ชั่วโมงครึ่งบอกคุณพ่อคุณแม่แม่หยุดพ่อหยุดหนูขอทำข้อสอบก่อน1ชั่วโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคไหมทำเหมือนสอบจริงๆเราจะได้รู้ว่าความกดดันประมาณนั้นเราทำได้มากน้อยขนาดไหนเราทำทันหรือเปล่าแล้วเราค่อยมาหา solution กันว่าโอเคเราจะแก้ไขหรือว่าเราจะปรับเปลี่ยนตรงไหนได้บ้างโอเคไหมฮะเนาะไปทำมาให้เรียบร้อยก่อนเสร็จแล้วเนี่ยค่อยกด VO ตอนต่อไปได้เลยสำหรับวันนี้ตอนนี้VO Folge นี้เนี่ยพี่ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากๆครับผม